ขณะนี้นะครับเป็นการทดสอบสัญญาณอ่อนนะครับ นะครับที่องค์กรบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ ติดแค่สามตัวนะครับ อาคารเรียนหลักๆมีสามอาคารหลักๆนะครับ อันนี้สนามฟุตบอลนะครับ นะครับอาคารเล็กๆนะฮะ ติดแค่สามตัว แต่ว่าเสียงนี่คือลั่นเลยครับ หลังเสาธงนะฮะจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ เป็นของตัวเอสามสิบวัตต์นะครับ สามสิบวัตต์อยู่หนึ่งตัวแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาตัวขาวๆตรงกลางนะครับมีหนึ่งตัวนะฮะ อาคารก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอาคารเรียนโรงอาหารนะครับแล้วก็ ฝั่ง ครับ สีส้มๆนะหลังต้นไม้นะครับ บริเวณก็กว้างนะครับหลายไร่อยู่นะครับ จากผลงานบริษัทไอด้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์แปดหกเก้าเจ็ดห้าสองหนึ่งเก้าแปดครับผม
เช็คทดสอบเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่นี่การทดสอบประกาศเสียงตามสายนะครับผมเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่